อันแม่จอย อันผีคนโบราณเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสกว่าครับผีคนโบราณเนี่ย
โอ้ เพิ่นเป็นเจ้าที่อยู่นา
เจ้าที่อยู่หน้า
แม่น
อืม
เอาข้าวสากไปเพิ่นนะ เอาห่อข้าวไปเพิ่น
โอ้เฮ็ดข้าวสาก
ตกยามมื้อแลงมาหั้น เพิ่นก็นำมาบอก
ครับ
ห้าสามเด้อว่าซั้น
อืมครับอันนี้มาบอกใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม เอฟ ซี แต่ข้าวสากนี่เฮ็ดไปนานแล้ว
แม่น
ครับผมอันนี้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคุณแม่
จ้า
ฝันคืนใดครับนี่
อั่น ฝันมื้อวานนี่
ฝันเมื่อวานนี่เลย
ห้าสามน่ะ
ฝันเมื่อวานนี่ตัวไหนครับเพิ่นมาบอกตัวไหนครับ
แต่ ห้าสาม
เจ้าที่นี่บ่ครับ
แม่น ห้าสาม
ห้าสาม
แม่น
สามตัวล่ะครับมี
สามตัว
มีบ่เพิ่นบอกอยู่บ่
บ่มี
เพิ่นบ่บอกบ่ครับ
มีสองตัว บ่ เพิ่นบ่บอกบอกแต่สอง
โอ้เสียดายเนาะ
แม่น
ครับห้าสามสามห้าครับ เอฟ ซี ครับกันนำจักหน่อยเป็นผีเจ้าที่คนโบราณโพ้นสูงครับเป็นยังไงเป็นไงครับจังจังเอิ้นโพ้นโพ้นสูงครับเป็นแนวไหนครับ
เพิ่น อั่น เพิ่นอยู่หั้นน่ะนะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นอยู่ในโพ้นนั่นบ่
แม่น รักษา อั่น เขตนั่น
โอ้โพ้นใหญ่บ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ปานภูเขาน้อยพู้นแหล้ว
โอ้ปานภูเขา
อือ
โอ้ยถึงว่าอยู่เอิ้นโพ้นโพ้นสูงเนาะ
แม่น
เอาตัวไหนก่อนครับแม่จอย
ห้าสาม
ห้าสามครับ